ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
สวัสดีครับผมสายชลเคหะธรรม ผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของหนังสือพิมพ์สยามชน รายการเส้นทางเศรษฐี ช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้านนำพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับสวนทุเรียนเล็ก นะครับที่ปลูกลักษณะต้นคู่ให้เห็น ประเด็น ให้เห็นเนื้อหาสาระที่เป็นจริงนะครับ ต้นทุเรียนที่มีอายุ7 เดือนนะครับ เข้าสู่8 เดือนนะครับ ความสูงของต้นทุเรียน นะครับ การแตกใบอ่อนนะครับของทุเรียน มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อต่อใบลักษณะนี้ นะครับตอนนี้อยู่ที่4 ข้อต่อนะครับ ง่ามใบนะครับแตกอย่างต่อเนื่อง สาระดีๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ติดตามรายการ ช่วงหมอพืชเกษตรเงินล้านนะครับ วันนี้เรานำมา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม สวนของท่านประธานนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงดูการเจริญเติบโต ดูพื้นที่ดินนะครับเป็นดิน ที่เป็นดินถมนะฮะ หลายๆท่านถามว่าการปั้นโคกก่อนปลูกเป็นเช่นไรอันนี้คือปั้นโคกนะครับปลูกแล้วให้เห็นนะครับพื้นที่ดินเป็นดินมันปูดินเหลืองนะครับ ปนลูกรัง เป็นดิน มีดินเหนียวผสมนะครับ การ ซับการ เคลื่อนตัวได้ดีของน้ำนะฮะจะมีผลกระทบมากในพื้นที่ดินเหนียวแต่เรามาดูแปลงวันนี้นะครับ รับรองได้เลยว่า เห็นผลชัดเจนนะครับเห็นการเจริญเติบโตที่ดีเยี่ยมนะฮะ ทุเรียนเป็นพุ่มเป็นทรงแตกใบอ่อนเจริญงอกงามสวนทุเรียนแปลงนี้ เป็นสวนทุเรียนที่ใช้คีโตเมียม 100% นะครับใช้นาโนอะลิซิเตอร์ 100% ใช้นิวทรีคอปนะครับฉีดพ่นใบนะครับ 100% เป็นสวนทุเรียนของบุคคลที่มีความสำคัญในบริษัทนะครับ เจ้าของสวนคือประธานบริษัทของเรานี่เองนะครับท่านวีรยุทธ์แวววิเศษนะครับและท่านปัญญารุ่งเรืองศรี นี่คือท่านประธาน ทั้งสองท่านนะครับที่เป็นประธานบริษัท3เกษตรราชมงคลที่จับมือร่วมกันนะครับนี่คือท่านประธานวีรยุทธ์แวววิเศษนะครับที่เป็นเจ้าของพื้นที่แปลงนะครับทุเรียน จันทบุรี 1-10 นะครับในเนื้อที่10 ไร่เขตนี้นะครับจังหวัดจันทบุรีและนี่อีกหนึ่งท่านคือท่าน ปัญญารุ่งเรืองศรีนะครับคือประธานอีกหนึ่งท่านที่ จด สิทธิบัตรนะครับจัดตั้งบริษัท3เกษตรนะครับราชมงคลร่วมกัน
วีรยุทธแวววิเศษ นะครับ วัตถุประสงค์ของผมที่หันมาปลูกทุเรียน เนื่องจาก ผมได้คุยกับ ท่านดร.เกษม สร้อยทอง ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง ชีวภาพ กับปุ๋ย ท่านบอกผมว่าให้ปลูกทุเรียน ท่านมียา มีปุ๋ย เอามาช่วยเหลือเกษตรกร ผมก็เลยตั้งทีมขึ้นมาเพื่อจะ เผยแผ่ ว่าตามวัตถุประสงค์ของท่าน
ในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับ
ครับ ผมปลูกทั้งหมด80 สายพันธุ์
ครับ
นะครับเพื่อเป็นการทดลอง นะฮะจันทบุรี 1 ถึง 10 มีครบหมด
คือเป็นการคิด ผสมผสานในรูปแบบของ เอาหลายๆสายพันธุ์มารวมกันนะครับในปลูกในพื้นที่แปลงเดียวนะครับ10 ไร่ นะครับ
สำหรับเกษตรกรนะฮะที่สนใจ พันธุ์ทุเรียนที่ว่าศึกษาแล้วถูกใจ เพื่อมาดูแลมาดูก็ให้มาที่นี่ได้ยินดีให้คำแนะนำ นะครับ เพราะทุกสายพันธุ์ผมก็ว่าผมคัด มาแล้ว ตัวไหนไม่ดีเราไม่ได้ปลูกอยู่แล้ว เพราะเรากินดูหมดทุกอย่าง อย่างปีที่แล้วเนี่ยผมสั่งทุกพันธุ์ที่มี มากินเนื้อหมดไม่ว่าทุเรียนใต้ทุเรียนทางอีสาน ผมสั่งมาหมดอย่าง 4-5 ครั้ง นะเพื่อจะทดลองกินอันไหนไม่ดีก็ไม่เอา คือจันทบุรีเนี่ย เป็นทุเรียนที่สุดยอดที่สุดเวลานี้ นะต่อไปการตลาดจะอยู่ที่จันทบุรี นะเพราะคนจีนกินและติดใจหมด อย่างพวกหลงเนี่ยมากินจัน1จัน4จัน2บอกผมเลยว่าปลูกใหญ่เยอะๆเลยนะ จะเอาไปเมืองจีนเพราะคนจีนชอบแน่
ส่วนผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เรานำมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้ใช้ได้รับการช่วยเหลือตามเจตนารมณ์ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทองนะครับ นำมาใช้ไม่ว่าจะเป็น พืชผักผักกินใบนะครับ ผักกินลูกผักใบเลี้ยงนะครับพืชผักสวนครัวต่างๆ ฉีดพ่นได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวนะครับ
ยางพารา
ยางพาราน้ำมันปาล์มนะครับ ทุกชนิดก็ว่าได้นะครับเงาะทุเรียนมังคุดลองกองการันตีนะครับว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง3ชนิดนะครับ คือคีโตเมียมตอนนี้อยู่ในช่วงของการบรรจุภัณฑ์อยู่นะครับ ที่มีอยู่นี่ก็คือนาโนอลิซิเตอร์และนีทีคอป ผลการตอบรับนะครับที่ท่านประธาน ใช้ฉีดพ่นนะครับในทุเรียนเล็กเนี่ยอายุ 8 เดือนนะครับความสูงขนาดนี้ นะครับการเจริญเติบโตและการแตกตาใบเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับการันตีและรับรองได้เลยว่า ฉีดพ่นทุกอาทิตย์นะครับแล้วจะเห็นผลดีชัดเจน บรรจุ ผลิตภัณฑ์นะครับ ทั้ง3ชนิดนี้ใช้ในปริมาณ น้ำนะฮะ ได้ 1,000 ลิตรนะครับ ผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรนะครับ ซึ่งเป็นการผสม ผสาน ได้ปริมาณที่มากพอสมควรนะครับผลิตภัณฑ์บางชนิด บางกลุ่มนะครับบางตัว300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้นะฮะ 1,000 ซีซีนะครับใช้ได้น้ำ 1,000 ลิตรนะครับการันตีโดย ท่านดร.เกษมสร้อยทองว่าผลิตภัณฑ์ สารอินทรีย์ชีวภาพหรืออินทรีย์ชีวพันธุ์นี้ มีประสิทธิภาพ และมีอานุภาพ ที่ใช้งานได้จริงนะครับ เท่าหนึ่งปลายเข็มเท่ากับ เป็นหมื่นๆตัวนะครับ หนึ่งหยดเล็กๆนะครับถ้าปลายเข็มจะแตกอนุภาคออกไปเป็นหมื่นๆตัวนะครับการันตี 1,000,000%ในส่วนของเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษาดูแปลงนะครับ ว่าวิธีการปลูกต้นคู่วิธีการปั้นโคกนะครับในพื้นที่แปลงนะครับของ ท่านประธานนะครับวีรยุทธ์ก็ มาดูได้ที่นี่เลยนะครับ และผู้ที่ สนใจนะครับในผลิตภัณฑ์ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่าง ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่จะเข้าศึกษาดูงานหรือเข้าขอดูแปลงที่นี่นะครับก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชนนะครับผอ.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ขอ นำ สาระดีๆมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ไว้เพียงเท่านี้ นะครับในนามของผมสายชนเคหธรรมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสายชนเคหะธรรม รับปรึกษาปัญหาโรคพืชในทุเรียน และโรคพืชทุกชนิด ทุเรียนเป็นโรคเชื้อราไฟทอปโธรารากเน่าโคนเน่า รับฝังเข็มรักษาโรคในทุเรียน รับตัดแต่งทรงพุ่มเพื่อกระชากใบใหม่ในทุเรียนโดยทีมงานที่มีประสบการณ์ ติดต่อได้ที่สายชน 0993589595 ประสบการณ์นานกว่า 30 ปี พร้อมทีมงานมืออาชีพ
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น